ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
รีวิกเตอร์เมื่อก่อนเป็นรีวิกเตอร์เฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นรีวิกเตอร์จำกัด
อืม
แล้วก็ต้องมีแบรนด์เป็นรีวิกเตอร์
อืม
เป็นบริษัทกอไก่ขอไข่ขอขอขวด
ค่ะ
คืออย่างบริษัทรีวิกเตอร์เฟอร์นิเจอร์ก็รับงานระดับอีกระดับหนึ่ง
อืม
บริษัทกอไก่ก็รับอพาร์ตเมนต์
แบ่งกลุ่ม
อันนี้ก็รับงานโรงพยาบาล
ค่ะ
อะไรแล้วเราก็ตอบสนองเขาให้ตรงเป้าหมาย
ค่ะ อือฮึ
ลูกค้าจะได้เกิดความสบายใจ
อือฮึ
ไม่ให้เจ้าสัวมาสั่งเราทำบ้านเสร็จผ่านไปเจอทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆเฮ้ยคนรีวิกเตอร์มาทำทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆมันก็กลายเป็นว่าเสีย
อ๋ออาใช่
feeling เขา
ค่ะอ๋อค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ตรงนี้เราก็ต้องจัดหมวดหมู่ช่างให้ลงตัวว่าเขาต้องทำอะไรเขาต้องทำอะไร
อืม อือฮึ อืม
แล้วในอนาคตเรื่องของเครื่องจักร ต้องถูกนำมาใช้
อืมก็ต้องพัฒนา
อะไรอย่างนี้
อืม
คือมันโจทย์นี้มันจะยากไปเรื่อยๆ หน้าที่ผมต้องก็ต้องแก้โจทย์ตรงนี้
โอ้โฮ
คือ อนาคตต่อไป
อา
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าลูกชายผมจะมาทำต่อ
ค่ะ
ก็ต้องเทและถ่ายทอดความ ความเป็นรีวิกเตอร์ตรงนี้ให้เขาส่วนเขาจะไป create ใหม่ ตามความคิดของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
อันนั้นก็คือสิ่งที่ต้องต้องก่อเกิดขึ้นมาอีกก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
อืม คุณรณชัยคะ
ครับ
เอ่อเอ๊ะฟังมาตลอดเอ๊ะอยากจะถามมีคำถามนิดนึงว่าความสุขของคุณรณชัยเนี่ย คำจำกัดความคำว่าความสุขของคุณรณชัยคืออะไรคะ
คำจำกัดความความสุขของผม
ค่ะ
คือ ความไม่มีเรื่องเดือดร้อนในครอบครัว นั่น เป็นความสุขที่ผมหวังมาตลอด ความสุขของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องมีสตังค์เยอะๆขอให้ครอบครัวเราเนี่ย
ค่ะ
เอออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน คุยสบายๆ
ค่ะ
คุยได้ทุกเรื่อง
อือฮึ
อาหารไม่ต้องเลิศหรู
ไม่ต้องนั่งทานที่ภัตตาคารชั้นเยี่ยม
คุยกันธรรมดาธรรมดามีความสุขไม่ได้สร้างเรื่องเรื่องเดือดร้อนมา
ค่ะ
ก็คือความสุขของผมแล้ว
อืม
สั้นๆเลยไม่ต้อง โอ้โหไปนั่งคุยกันที่ ไปนั่งในเรือล่องแม่น้ำข้างๆหอไอเฟล
<chuckles> ค่ะ
มันมันไม่มันไม่เชิงอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
คือเราอยู่กับครอบครัวเรา เรามีความสุข
อือฮึ
คุยกับภรรยาคุยกับลูกแล้วทุกอย่างสื่อสารกัน มีความสุขก็คือจบ
ค่ะ
ผมมาคิดดูว่าถ้าเกิดในคนในครอบครัวเรา
อือฮึ
มีอยู่ไม่กี่คน แล้วทำให้คนในครอบครัวเราเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
หรือไม่มีความสุข
ค่ะ
แล้ว คนรอบๆตัวเรามันจะมีความสุขได้ยังไง ถูกไหมฮะอย่างผมเป็น
อ๋อค่ะ
เท่าแก่สมมติเท่าแก่
ค่ะ
ครอบครัวผมเล็กๆแล้วผมไปดูแลไม่ได้ แล้วลูกน้องผมเป็นร้อย
อืม
มันจะไปมีความสุขกันได้ยังไง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องมีความไอความสุขเนี่ยมันมันพูดกันสั้นๆ แต่จริงๆนี่มันสื่อความหมายว่าเราต้องเข้าใจเขา
อือฮึ
ต้องมีความเข้าจิตเข้าใจกันเข้าใจธรรมดาไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องมีความเข้าจิตเข้าใจกัน
เข้าจิตเข้าใจ อืม
มันถึงจะสื่อความสุขมาได้
ค่ะ
มันต้องมีความอดทน มันต้องมีการคิดถึงเขาคิดถึงเรา
ค่ะค่ะ
อย่างลูกเราเราก็ต้องเข้าใจเขาเราจะให้เขาเข้าใจเราอย่างเดียว
ค่ะ อือฮึ
เป็นไปไม่ได้ ลูกน้องเราเราต้องเข้าใจเขา
อือฮึ
เพื่อนเราเราก็ต้องเข้าใจเขา
อืม
พี่น้องเราก็ต้องเข้าใจเขาแต่เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่า อันนี้เราไม่สามารถ control ได้แต่เราต้องเข้าใจเขาเราเข้าใจว่าอ๋อเป็นเช่นนี้เป็นเช่นนั้น ก็คือเราเข้าใจพอเข้าใจก็คือก็จบ ถูกไหมฮะมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนกลับมาว่า คุยกันรู้เรื่องมีความเข้าใจกัน
ความสุขมันก็จะเกิดในครอบครัว
ใช่ใช่ พอเราได้ตรงนี้มาเราจะได้ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ครั้งว่าเราจะไปมีเงินมีทองมากขึ้น เราต้องก้าวจากจุดนี้ไปไง
ใช่
ถูกไหมฮะ ถ้าคนที่มีสตางค์มาไม่ได้ก้าวจากจุดนี้ไปผมก็ไม่รู้ว่าเขาก้าวจากจุดไหนมาเราไม่รู้ไง
<chuckles> ค่ะ
ถูกไหมฮะเออเพราะว่าประสบการณ์ในชีวิตผมเนี่ย
ค่ะ
ผมภาวนามาตลอดว่าขอให้มีความสุขในครอบครัว
โอ้โฮ
อย่างอื่นไม่ได้ หวัง
แปลกมาก คือทุกคนอธิษฐานว่าอยากให้มีเงินร่ำรวยมหาศาล
คืออธิษฐานในสิ่งที่ มันไกลเกินไป ถูกไหม ขอให้มีเงินเงินมันลอยมาจากฟ้า คุณว่ามันจะลอยมาจากฟ้าไหม
ไม่มีทาง
แต่ความสุขมันอยู่เนี่ย
มัน
มันจับต้องได้มันทำได้เรามีความอดทน
ใช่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 ค่ะ ค่ะ
เรามีความอดทนเรามีอะไร เรานู่นนี่นั่นมันใกล้ๆเราอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพ้อฝันไง
อืม
ไปเพ้อฝันในเงินทองว่ามันต้องมันหล่นปุ๊มาตรงหน้าเราหรือเปล่ามันไม่ได้หล่นปุ๊มา
อือฮึ
แต่ถ้าเรามีครอบครัวที่มีความสุขป๊อป สมมติว่าเรามีไอเดียจะทำอะไรขึ้นมา
ค่ะ
เรามีกำลังใจทำงาน
ถูกใช่
เราใช้กำลังใจเราละทำงานเดี๋ยวมันต้องเสร็จ
อะฮะ
แต่ถ้าเรามีความหงุดหงิดของครอบครัวเราผมถามว่ามันจะทำได้ไหม
ใช่
แม้กระทั่งลายเซ็น
บอกอารมณ์ได้นะ
ใช่
<laughs>
ถ้าวันไหนที่มีปัญหาเข้ามาลายเซ็นเราจะแกว่ง
ฮะฮะ
ถูกไหมฮะนี่คือตัวอย่างง่ายๆนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีสมาธิมีกำลังกายกำลังใจที่ดี ใครอะไรก็ได้ปัญหาอะไรก็ได้มันแก้ได้ มันแก้ได้หมดแต่เราเริ่มจากพื้นฐาน ไม่มีความสุขแล้วมันแก้ลำบาก
อืม
เหมือนคนเขาชอบพูดว่าเช้ามานี่ feel bad ทั้งวัน
อย่างอย่างที่คุณรณชัยทักช่างทักแม่บ้านว่าทำไมหน้าไม่อย่างนี้
มาถึงหน้ามุ้ยมุ้ยผมก็เฮ้ย เมื่อกวาดพื้นแล้วพื้นจะสะอาดได้ไงว่าหน้ายังมุ้ยมุ้ยอยู่แบบนั้นน่ะ
อ๋อ
ถูกไหมฮะ อย่างโฟร์แมนมาคุมงานเนี่ย
ค่ะ
หน้าเบี้ยวมาจากไกลเลยทะเลาะกับภรรยามาผมมองแล้วโอ้โหมึงต้องมาทะเลาะกับช่างต่อ
ค่ะ ใช่เพราะว่าอารมณ์เขาพื้นฐานเขาไม่ดีอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้น
นั่นไงผมในโรงงานผมถึงเวลาประชุมกันเนี่ย
ค่ะ
ผมเป็นคนพูดมากนะในโรงงาน
อือฮึ
ทำไมผมต้องการสื่อให้พนักงานเข้าใจ คุณต้องมีความเข้าจิตเข้าใจกันมีน้ำใจต่อกัน
อืม
ถึงขนาดผมบอกพนักงานผมว่าคุณจะต้องมีการทักทายกันมีการไหว้กันนะ
อืม
ต้องต้องบอกเขาอย่างนั้นนะเขาถึงทำกันนะ ไม่งั้นมันเหอแทบเดินสวนกันเลย
อืม มันก็เขาคนสมัยทำงานเหมือน robot ไงคะเป็นหุ่นยนต์
เออ มันก็เดินสวนกันแบบไม่เฮ้ย
อืม
อายุโสไม่อายุโสก็ไม่รู้เดินกันไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมต้องบอกพนักงานผมว่าคนที่มาทำงานใหม่ ต้องมีการแนะนำตัวต้องบอกให้เขาสวัสดีเพื่อร่วมงาน
อืม อืม
ต้องมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน
เคารพซึ่งกันและกันอ่าค่ะ
เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นพนักงานเดินเข้ามาถือถุงกล้วยแขกเข้ามามีสองสามชิ้นพอเดินมาจะเจอเพื่อนรีบยัดใส่ปากกินเลย กลัวจะมาให้คนอื่นกิน
<laughs> เลยต้องแบ่ง
ภาพที่ต้องการเห็นคือว่าเฮ้ยอร่อยจังเลยแบ่งกันกินอะไรอย่างนั้นมันถึงจะมีความสุขไง
<laughs> สองชิ้นก็อ่าแบ่งกันนะคะ ใช่ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้
อืม
เราอยู่ในคนหมู่มากบางทีเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้ผมต้องแก้ปัญหาช่างทะเลาะกัน
อืม
คนนู้นทะเลาะคนนี้คนนี้ทะเลาะคนนู้น
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกเฮ้ยทะเลาะกันไม่ได้ ถ้าผมเป็นคนอารมณ์เสียแล้วทะเลาะกันเนี่ยพวกคุณโอเคหรือเปล่า
ค่ะ อยู่ไม่ได้อืม
ถูกไหมมันไม่ได้มันต้อง
ค่ะ
มองไปทางไหนต้องมีรอยยิ้มต้องคุยกัน
อืม
ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
อืมต้องสื่อสารกัน
อ่า
ค่ะ
ผมถึงสรุปว่ากับลูกน้องผมว่าคนที่เขาลบกันจะเป็นจะตายเขาจบเพราะว่าเขาคุยกันนะ เพราะฉะนั้นพวกคุณ
ใช่ใช่
อย่าแสดงอารมณ์ เนี่ยคือเป้าหมายของเรา
อืม คุยกันดีกว่า
อ่ะไอ้คำว่าทำความสุขสั้นๆมันตามมาด้วยเรื่องพวกนี้เยอะแยะถูกไหมฮะ
ใช่ อืม
ส่วนใครส่วนใครคิดว่าเงินแก้ปัญหาได้ผมคนหนึ่งเราบอกว่าเป็นไปได้ยาก
ถ้าไม่มีความสุขเป็นพื้นฐาน
อ่าเป็นไปได้ยาก ยากนะ นั่นแหละครับ
อืมค่ะ
ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ วันนี้รับของสมนาคุณพิเศษ สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง เมื่อซื้อปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ชนิดใดก็ได้ หรือน้ำส้มควันไม้ขนาด หนึ่ง ลิตร ครบ สอง ถุงรับฟรี น้ำแร่ ที พี ไอ หกร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด หรือซื้อปุ๋ย ที พี ไอ ขนาด ห้า ลิตร หนึ่ง ถุง รับฟรีน้ำแร่ ที พี ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ขวด หรือซื้อปุ๋ย ที พี ไอ ขนาด ยี่สิบ ลิตร หนึ่ง ถัง รับฟรีน้ำแร่ ที พี ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร แปด ขวด ต่อที่ สอง สะสมยอดซื้อครบ หนึ่งร้อย ลิตร แลกรับฟรีชุดถังพ่นปุ๋ย หนึ่ง ชุด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น สอบถามรายละเอียด โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 ด่วนของมีจำนวนจำกัด
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ครับ
อีกคำถามหนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วอยากจะให้กำลังใจ ผู้ที่ชมอยู่ว่าถ้ามีอุปสรรคหรือถ้าอะไรที่มันหนักๆในชีวิตเราจะ ผ่านตรงนั้นไปอย่างไร
ผมว่าการมีสติ เป็นเรื่องใหญ่มาก ในการแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างสมัยก่อนผมเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอยู่
ค่ะ
ช่วงหนึ่ง ผมก็เห็นใจคุณพ่อเพราะต้องอยู่โดดเดี่ยว
ค่ะ
ผมก็ขอคุณแม่ผมให้ไปอยู่ คุณแม่ผมก็โอเค ผมก็ไปอยู่กับพ่อผมพ่อผมเป็นล่าม
อืม
เป็นล่ามในฐานบินอุบลเนี่ยเขาต้องทำงานกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ผมทำงานกลางวันไอ้ผมเรียนหนังสือกลางวัน
อะฮะ
วันผมไม่มีจินตนาการไงว่าไปถึงเนี่ยบรรยากาศต้องเป็นยังไงที่บ้านนั้น
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าตอนคืนผมต้องนอนคนเดียว
แล้วบรรยากาศรอบ ๆ เป็นยังไงคะ?
โอ้โหมันอยู่กลางทุ่งนาเลยเพราะว่าพ่อผมเช่าบ้านอยู่ข้างๆสนามบิน
อ๋อ มันก็ต้องเป็นโล่ง ๆมีแต่
แล้วโอ้โหบรรยากาศผีดุเอาง่ายๆผมเป็นโรคกลัวผี
ค่ะ <chuckles> อา ค่ะ
อ่ากลัวผีขึ้นสมองเลย
ค่ะ แล้ว ผ่านมาได้ยังไงคะ?
พอพอประมาณสักสองทุ่มพ่อผมต้องไปเข้าเวรไง
ค่ะ
ผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ยผมต้องนอนคนเดียวเนี่ย
อืม
ผมก็บอกพ่อผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกางมุ้งเสร็จผมจะเข้าไปนอนในมุ้งนะแล้วห่มผ้าห่มไฟไม่ต้องปิด
อืม
แล้วให้พ่อผมเดินเดินเดินไปเดินเดินไป
เดินไปเลยนะ ค่ะ
นะ พ่อบอกโอเคโอเคแต่พ่อผมก็ยังไปทำงานผมบอกยังไงก็ต้องไปทำงาน เพราะต่างคนต่างจะมาอันนี้ไม่ได้
ค่ะ จำเป็นค่ะ
พ่อผมก็เลยบอกอ่ะโอเคโอเค เชื่อไหม ผมนอนคุมโปงร้องไห้ตลอดเวลา
เพราะกลัว
กลัวผี มันกลัวจับใจอ่ะคุณคนที่กลัวผีด้วยกันเท่านั้นถึงจะรู้ <laughs> กลัวผีมากเลย
อืม
นอนร้องไห้หมอนเหมือนเปียกหมดเลยนะ มือมือแตกหมดเลย
แต่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแต่เราจินตนาการตอนเด็กอายุสิบสาม
ค่ะ
โอ้โหกลัวผีมากเลย นอนนะแบบ โอ้โหต้องตายแน่เลยกลัวผีมากเลย เสร็จแล้วเชื่อไหม
ค่ะ
อยู่ๆเนี่ยผมหยุดร้องไห้อันอาจจะว่าเมาร้องไห้จนหมดจนเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย ค่ะ
ผมก็ ร้อนเลยทีนี้ร้อน
<chuckles>
ร้อนเสร็จแล้วผมก็เริ่มเริ่มคิดแล้ว ร้องไห้ตั้งนาน
ไม่เห็นมาสักที
ร้องไห้ตั้งนานเนี่ยแล้วเราต้องร้องไห้ไปกี่ชั่วโมง
เออ
แล้วไม่ผีก็ไม่เห็นมี
ใช่
ผมก็ค่อยแง้มแง้มผ้าห่มมาดู
ค่ะ
ผมก็เริ่มเริ่มรวบรวมสติแล้ว
อืม
บอกตัวเองไง เฮ้ย เราต้อง เราเราบอกตัวเราว่ามันมีผีจริงๆนี่เราต้องลองดูว่ามันมีจริงหรือเปล่า
อืม
ผมก็เปิดผ้าห่มมาดู ดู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 มันไม่มี พอไม่มี เสร็จปุ๊บผมก็เอาลูกมานั่งนั่งสักพักหนึ่ง มันดึกแล้วไงเพียผมก็หลับไปตอนไหนไม่รู้
อืม
พอเช้ามา พ่อผมบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้ไปทำงาน ตรงตรงตามเวลานะเขาเขายืนอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงร้องไห้เขาไม่ได้กล้าไปจนอยู่ๆเสียงร้องไห้หยุด เขาก็ขึ้นมาข้างบนมาเห็นผมนอนหลับเขาก็ถึงไปทำงานได้
ก็คือเราหลับ อะค่ะ ค่ะ
แล้วถามผมว่ากลัวไหมผมบอกผมไม่กลัวแล้วบอกทำไม ไปมาไม่เห็นมีผี
อืม
เขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีทำไมถึงคิดอย่างนั้น ก็มาคิดดูมานั่งดูแล้วมองดูแล้ว
<chuckles> มันไม่มี
มันก็ไม่มี
<chuckles>
เราเรากลัวเรากลัวเขาบอกเออก็ดีแล้ว
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะผมไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าสติเพราะตอนนั้นเรายังเด็กอยู่
ค่ะ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
พอเรามาทำธุรกิจ
อ๋อ
หนี้สินรุมเร้า
ค่ะ
ไอ้นู่นไอ้นี่สารพัดเนี่ย
ค่ะ
โทรศัพท์มาทวงหนี้ผมก็โอ้โห
มัน
feel bad เศร้า
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงดีวะลนลานไปหายืมเงิน คือไม่มีสตินี่หมายถึงว่าเรามีหนี้อยู่กองหนึ่งแล้วเราไปแลกเช็คมาโปะ แลกเช็คหมดเป็นวงกลมเลย
ค่ะ อ๋อลูกโซ่
หนี้มันก็ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเพราะเราไม่มีสติมานั่งคิดตอนหลังเนี่ยเช็คเด้งมาเป็นร้อยฉบับเลยนะ
อือฮึ ค่ะ
หลายล้านเนี่ย
อือฮึ
ผมก็เอามากองบนโต๊ะเสร็จปุ๊บ ไม่รู้ผมคิดยังไง ผมก็ไปอาบน้ำตัดผมตัดไปตัดผมตัดเล็บให้เรียบร้อยแล้วมานั่งนั่งมองแล้วคิด ปัญหาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยมานั่งคิดเลยว่าทำไมต้องแลกเช็คทุกวัน ดอกเบี้ยร้อยละสามบาทนะ
อืม โอ้ แพงมาก
นั่นคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสามปีคือท่วมเลยนะคุณ
ใช่
ผมแลกเช็คไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ปีนะ
อือฮึ
เวลารถผมอะส่งของออกไปเนี่ย ยี่สิบกว่าวันเนี่ยที่ส่งไปเนี่ย จ่ายดอกเบี้ยเหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบวันเนี่ยคือรายได้ของผมนะ
อือฮึ
คุณคิดดูผมคิด ผมมานั่งมองแล้วผมบอกตัวเองว่า มันต้องมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ให้จบ มันต้องมีทาง
อืม
ผมก็มานั่งตั้งสติมองดูว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปแลกเช็คมาโปะไอ้นี้โปะไอ้นี้แล้วเราจะแลกถึงเมื่อไหร่ ไม่ได้แล้วเลยอย่างเงี้ย
ใช่
มันต้องหยุดหยุดยังไงอ่ะ หมายถึง รายได้มันแค่นี้ รายได้เท่ากับเหรียญบาท แล้วคุณมีรายรับเท่ากับเหรียญบาท
ค่ะ
มันก็ไปไหนไม่ได้ คุณต้องมีรายได้เท่ากับถ้วยใบนี้
อือฮึ ปกนะคะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ หนึ่งเนี่ยผมจะต้องหาแตกลายธุรกิจ รับงานเมื่อก่อนที่ผมรับเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวผมก็แตกลายมารับงานฝ้า
อืม
รับงานไฟฟ้ารับงานนู่นมีมีเงินเข้า มีแหล่งรายได้เข้ามาเสริม
อือฮึ อือฮึ
โดยที่ผมคิดว่าผมคุมเกมได้
อือฮึ
ผมศึกษาว่าอ๋อฝ้าต้องทำอย่างนี้
ก็คือยังอยู่ในยังยังในไลน์เรื่องเกี่ยวกับตรงนี้
อยู่ในลายของเรา อ่าผมมองดูธุรกิจที่ผมทำอ่ะ
ค่ะ
อ๋อมีช่างฝ้าเราไม่เคยแต่เราเห็นแล้วมันทำอย่างนี้
อือฮึ
ก็มีผู้รับเหมามาแล้วก็ถ้าเราทำเองเราก็ทำได้
ค่ะ
มีฝ้ามีไฟฟ้ามีปูกระเบื้อง
อือฮึ
ถูกไหมฮะมีงานแอร์เข้ามามีงานผ้าม่านนู่นนี่ทุกอย่างเราก็ขยาย
ถูก ใช่ค่ะ
ข้อหนึ่งเราต้องขยายรายได้ออกไป
อือฮึ
ข้อที่สองต้องหยุดรอยรั่วก่อน ผมใช้สติคิดผมก็เดินไปหาเจ้าหนี้ เขาตกใจนึกว่าเห็นผีเฮ้ย
อาใช่
ไอ้หามา
ๆ เจรจา
เฮ้ยยังไงวะ
<laughs>
ไม่ใช่หนี้เหรอเปล่าไม่มีตังค์บ้าทำไมวะ ผมไม่มีตังค์แล้วผมต้องจ่ายดอกเบี้ยตลอด ผมขอไม่จ่ายดอกเบี้ยได้ไหมเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ให้ผมทำไงเขาจะฟ้อง ฟ้องผมก็ต้องขออำนาจศาลแล้ว แต่ผมปรึกษาทนายก่อนแล้วนะ
อืม
มันก็ฟ้องไม่ได้หรอกนี่แลกเช็คอะไรพวกนี้
อืม
แต่ผมบอกเลยว่าผมขอผ่อนชำระแต่ขอเวลาหกเดือน
อือฮึ อืม
คุยบางคนที่ผมเคยคุยให้ฟังเขาไม่ยอม
ค่ะ
เขาด่าเราแล้วก็กลับพอเช้ามาโทรมาหาให้มาคุยกันใหม่
โถ <laughs> ดีกว่า
<laughs> ผมก็ทยอยจ่ายนั่นคือ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่า ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีช่องในการแก้ไข
ค่ะ
ถึงแม้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่มันก็เป็นแนวทางที่คลี่คลายสถานการณ์ได้
อือฮึ
มันอยู่ที่ว่าเราจะมีตัวช่วยตัวเสริมมาหรือเปล่า เราหยุดหนี้แต่ไม่มีเงินมาเพิ่ม
อืม ค่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดี
มันก็ไปไม่ออกไง
ใช่ค่ะ
เราต้องมาเสริม
อืม
เราต้องมีตัวมาเสริมตัวมาไม่ได้คิดแบบ <coughs> เฮ้ยไม่หยุดไม่ต้องจ่ายแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันวะมันไม่ใช่ไงเราต้องพูดว่าตอนนี้ผมแตกลายออกไปทำนู่นทำนี่นะทำให้เจ้าของเงินเขารู้ว่าเงินเขาไม่ได้สูญ
อืม อืม อือฮึ
และเขาไม่มาทวงตังค์เราบ่อยๆเราจะได้มีสมาธิทำงาน
ค่ะ ทำงาน ใช่
นี่คือหลักของผมว่า เราก็ควรคิดถึงตอนเราเป็นเด็ก
ถ้ามี
เราต้องมีสติ
สติ
แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้
อืม
พอมีสติก็ต้องคิดว่าต้องมีรายได้เข้าต้องมีการหยุดหนี้
อือฮึ อือฮึ
นั่นน่ะคือสิ่งที่ผมคิดมา ในการแก้ไขปัญหา
อืม
อย่างเช่นบางทีเนี่ยลูกน้องขอประชุมฉุกเฉิน
ค่ะ
โอ้ยเฮียงานทำไม่ทันจะโดนปรับแล้ว
อะฮะ ค่ะ
ไอ้นู่นแล้วไอ้นี่แล้วอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ค่อยๆเอ้ยค่อยๆไล่เรียง
อือฮึ
ตรงนี้จะโดนปรับเพราะอะไร นู่นนี่นั่นค่อยๆแก้ทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะ
อือฮึ อืม
สุดท้ายโดนปรับจริงๆก็ต้องจ่ายเขา
อืม
เราจะไม่จ่ายเขาได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
เราเราทำผิดพลาดแล้วต้องจ่ายเขาแต่จ่ายแล้วเนี่ยมันคือค่าเทอม
ค่ะ
ที่ราคาถูกหรือแพงแล้วแต่สถานการณ์
อือฮึ
แต่ชีวิตผมยังไม่เคยโดนปรับว่าทำทำงานพลาดนะนะทำงานช้า มันอาจจะเสียหายจากการสั่งของผิดพลาดผมก็เอาเคสนั้นน่ะมาคุยลูกน้อง
ค่ะ
ทุกคนน่ะ ทำผิดได้
ค่ะ
แต่ถ้าผิดแล้วเนี่ย เอากลับมาแก้ไข
ค่ะ
หรือว่าคนนี้เคยทำผิดพลาดเรื่องการสั่งของตัวนี้
ค่ะ
สั่งผิด แล้วพอผ่านมาก็สั่งผิดอีก
<laughs> จะมีครั้งที่สามไหม
แล้วคุณก็สั่งผิดอีก
<laughs> จะมีครั้งที่สามไหม
อ่านั่นคือประสบการณ์ตอนผลงานว่าคุณต้องไปศึกษาแล้วที่คุณพลาด
ค่ะ อืม
มันเพราะอะไรแล้วคุณต้องแก้ไข อย่าให้มี
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้เอาไปเอาตายคุณว่าคุณผิดไม่ได้คนที่ไม่ทำอะไรผิดเลย
ค่ะ คือไม่ได้ทำอะไรเลย
คือคุณไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
แต่การทำผิดมันต้องเป็นบทเรียน
อือฮึ
และบทเรียนอันนั้นเนี่ยจะกลับมาตอบสนองคุณ ให้ก่อเกิด ช่องทางปัญญาขึ้นมา และอย่างสั่งของผิด บางคนเอาไปหมกไว้กลัวโดนด่า
อ่า
คุณต้องแสดงความเป็นจริงว่าของผิดและของที่มันพลาดตรงนี้
มันพลาดไปแล้ว ค่ะ
เราต้องทำบันทึก
ค่ะ
และเก็บเอาไว้ไม่มีงานที่ใช้ตรงกับวัสดุตรงนี้ต้องเอากลับมาใช้
ก็เอากลับมาใช้อืม
คือทุกอย่างเนี่ยมัน มันต้อง คล้ายๆกับว่า ให้เป็นขั้นเป็นตอนมีสติทุกคนต้องมีสติ
ค่ะ
สั่งของสั่งผิดสั่งได้ไหมดูงานดูงานผิดได้ไหม
อือฮึ
บางทีลูกน้องเราไปไปเส้นทางผิด
ค่ะ
โทรมา โอ้บอกเอาอะถือว่าศึกษาเส้นทางใหม่ก็แล้วกัน
<laughs>
<laughs> ที่ที่เองไปนี่มันทะลุอะไรได้นะเองก็จดจดเอาไว้ว่าหลังก็ได้ไปได้ไม่ใช่ผิดไปแล้วก็แม่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันไปทางไหน
อืม ผู้ชมคะ
ครับ
วันนี้ทางรายการ Good Life เนี่ย โหมีความยินดีอย่างมากที่ได้
ครับ
คุณรณชัยเนี่ยได้ให้เกียรติรายการมา เหมือนนำเสนอเรื่องราวของชีวิตแล้วก็เป็นข้อคิดดีๆแล้วก็ได้มุมมองดีๆให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
สิ่งที่ผมได้มา
ค่ะ
ก็คือประสบการณ์
ค่ะ
อันทรงคุณค่าที่ผมได้มาแล้วผมก็ได้นำมาเนี่ยประยุกต์ใช้
อืม
ผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์นี้ต้องนำมาประยุกต์ใช้
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับห่วงของเวลา ต่างๆนานา
อืม ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือความตั้งใจ
ค่ะ
คือมีคนเขาบอกว่าเดินเรือยังมีเข็มทิศ ดำเนินชีวิตจะต้องมีจุดหมาย
อือฮึ
ถูกไหมฮะ ผมมีจุดหมาย จุดหมายของผมนี่คือว่า สิ่งที่ผมเรียนมาฝึกมาคือช่าง
ค่ะ
จุดหมายมันก็คือสูงสุดของช่างคืออะไร เราก็ไปถึงจุดนั้น
อืมเหมือนตอนที่
แต่ ระยะเวลาจะยาวไกลแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้อง บากบั่นกันไป
ไปให้ได้
มันก็อยู่ที่ว่าขีดความสามารถของเรา ส่วนหนึ่ง การปฏิบัติตัวของเราส่วนหนึ่ง